เม็ดอยู่ประมาณนี้เลยนะไม่แน่ใจเลยเห็นไหมนะนี่คือ100 บาทนะครับ100 บาทไม่แน่ใจว่าจ้ามโลแต่ได้ครับแต่ว่าโลนึงก็เป้งนะเพราะว่าไอ้นี่ผมเจอมากุ้นไก่ป่าโดยเฉพาะนะไอ้ตัวนี้นะผมกุ้นออกมากุ้นไก่ป่าโดยเฉพาะเลยจะไม่ให้ไก่โบลูกปลาด้มกินตาโบลูกปลาด้มกินเดี๋ยวมันอ้วนเกินนะครับ เดี๋ยวจะให้เล่นนะครับเวลาตีละมือเวลาผมไปเจอนะครับมีอะไรมั่งนะครับ นี่นะครับ นี่คือจะเป็นรังไก่นะครับเพื่อนๆบอกว่า เศรษฐกิจไม่ดีใช่ไหมครับไก่ใกล้ไม่ได้แต่ทำไมเจมไก่ป่าจบทำอะไรแบบร่วนกระเทนะครับผมบอกเลยว่าผมมีแนวคิดแต่ไม่เหมือนคนอื่นนะครับ จ่ายเลยนะมีอะไรมั่งนี่คืออ่านไก่รอบมึงนะก็ไม่ได้โฆษณาผมก็จะไม่อยากโปรโมทเขาถ้าว่าก็แจ้งนะครับถ้าว่าไก่ที่ว่าอยากลงโฆษณานะครับการุณาแจ้งรายละเอียดไอ้กลบนะครับว่าเป็นเกี่ยวกับโฆษณาแบบไหนหรือว่าเว็บแบบไหนนะครับบางทีเนี่ยผมเหลือโฆษณาเหมือนกันนะครับไม่ได้ว่าผมรับถูกโฆษณานะครับ โอเคนะครับนี่คือจะเป็นอาหารหมูนะ นี่คือเป็นอาหารหมูนุ่มจะไม่เจอยกรอบนะครับวันนี้จะไม่เจอยกรอบเพราะว่ามันยังมีอยู่เลยนะเดี๋ยวไอ้เล่ในบ้านนะ นี่นะครับยังมีอยู่เลยนะนี่คือข้าวเปลือกนี่คืออาหารหมูนุ่มนี่คือข้าวเปลือกเหมือนกันนี่คืออาหารลูกไก่ต่อไปนะครับ นี่คือสิ่งที่ต้องมีนะครับนี่คือผมก็ เจอตัวน้ำมาไม่กับเปลี่ยนบ่อยเลยไม่อยากให้มันจกกับหลอกนะนี่คือจุ่มไก่ที่เอามาครับ จ้างเพิ่มมาครับจ้างเพิ่มมาร่องลูก ไอ้นี่หนึ่งลูกนะครับซึ่งก็รังไก่ห้ารังกับไม่ต้องตามนะครับว่าไก่ผมมีเยอะไหมไก่ผมมีเยอะมากเลยนะครับซึ่งก็ตาไก่ดำนี้นะ ตาไก่ดำนี้เนี่ยรู้สึกว่า10 เมตรนะ ตาไก่ดำนี้เนี่ย10 เมตร10 เมตรอยู่ที่ประมาณ350 บาทนะครับก็คือผมเอามาปะกลงเวลาไก่มันรัวอะไรแบบนี้นะผมก็จะเอามา ไอ้ไก่เนี่ย มันยืนแบบนี้เลยเพราะว่าผมจะเลี้ยงโดยกรงลอยนะของผมมันแต่ไม่ใจว่าจะไม่ลงดินเลยนะไก่ผมก็จะลงดินนะเมื่อตอนนี้เนี่ยผมเอาไก่ป่ามาลงดินกันนะ ครับ เอามาเล่นดินนะตอนนี้กับไก่ป่านะเล่นดินเนี่ย ไม่ใจว่าเราจะให้อยู่แต่ว่าใน บนเราตลอดนะเราต้อง ไอ้ก็ลงเล่นดินมั่งไม่ใจว่าเห็นว่าผมใต้บนเราแล้วอยู่บนเราตลอดนะเพื่อนๆคือเราต้องให้อยู่มันแบบบนเรามั่งเผื่อฝึกซึ่งกับบนดินมั่งเผื่อให้มันเกิดการป้อนใกล้มันจะได้จิกกินหยอดหญ้าอะไรกินดินกินได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้กับไม่ได้มีอะไรมากนะคือไอ้เล่ว่าแต่ละอย่างเวลาผมไปเจอเนี่ยผมก็จะเจออะไรมั่งนะก็คือเนี่ยก็อุปกรณ์ไก่ได้ไปนี่ตึงก็ยาไก่นะยาไก่ตอนนี้อยู่ในบ้านนะเดี๋ยวขี้กันยิบใต้ให้เปิดๆเลยนะครับนี่คืออาหารหมูนุ่มนะอาหารหมูนุ่มเม็ดเล็กนะ เม็ดอยู่ประมาณนี้เลยนะ ไม่แน่ใจเลยเห็นไหมนะนี่คือ100 บาทนะครับ100 บาท ไม่แน่ใจว่าจ้ามโลแต่ได้ครับแต่ว่าโลนึงก็เป้งนะเพราะว่าไอ้นี่ผมเจอมากุ้นไก่ป่าโดยเฉพาะนะไอ้ตัวนี้นะผมกุ้นออกมากุ้นไก่ป่าโดยเฉพาะเลยจะไม่ให้ไก่โบลูกปลาด้มกินตาโบลูกปลาด้มกินเดี๋ยวมันอ้วนเกินนะครับแต่ว่าคลิปนี้ไม่จัดแบบตรงก็เอาไปกันนะเพราะว่าผมจ่ายกลองตัวรับใต้นะเนี่ยก็คือเดี๋ยวเปิดตรงไรว่าเวลานี้เนี่ยต้องจ่ายต้นทุนอะไรมั่งนะครับเวลาเราเลี้ยงไก่เนี่ยผมก็จ้างไก่มา ไม่ใช่จ้างไก่เลยจ้างจุ่มไก่มาเปิมนะครับซึ่งก็ อาหารไก่เราน่าจะต้องเจอทุกๆ2 อาทิตย์เลยนะก็ผมเนี่ยทุกๆ2 อาทิตย์เลยซึ่งก็อาหารหมูนุ่ม จ่ายสำหรับฝึกไก่ป่านะอ๋อเลยแจ้งไม่ได้ครับนี่คืออาหารหมูนุ่มนะอาหารหมูนุ่มจ่ายสำหรับฝึกไก่ป่านะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ครับเพื่อนๆที่ว่าตรงได้ว่าแต่ละอย่างที่เราต้องจ่ายเนี่ยจ่ายอะไรมั่งก็คือเนี่ยนะครับเวลา ผมไปเจอนะก็คือจะมี จุ่มไก่ร่างไก่นะครับร่างไก่ก็จะเปลี่ยนเรื่อยๆหรือมากระตั้มเรื่อยๆนะครับซึ่งก็อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ครับก็จบเพียงแค่นี้สวัสดีครับ